ผักชีลาวค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่จ้า เห็นบ่ค่ะ ยอดงามๆค่ะ แล้วเบิ่งค่ะพี่น้องแต่สะอ่อนคักบ่จ้า ปลูกง่ายๆค่ะพี่น้องผักชีลาวจ้ะ หว่านถิ่มไว้ซื่อๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักแป้นค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะผักแป้น ผักแป้นจ้า ผักชีลาวค่ะ มื้อนี้ SAO UDON in SWISS มาเก็บผักชีลาวกับผักแป้นค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเสียหญ้าแล้วก็รดน้ำผักจ้าหลังเลิกงานค่ะ คุณนะคะ มื้อนี้เอาไปแค่สองก่อก็พอค่ะพี่น้อง ผักชีลาวกับผักแป้นค่ะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องกะเก็บไปประมาณนี้ละจ้า ผักเคลสีม่วงค่ะพี่น้องกำลังงามค่ะ กำลังแท่งใบแท่งยอดใหม่ออกมาจ้า สำหรับสีม่วงนี่ก็มีประมาณหกต้นค่ะ ให้เบิ่งลักษณะใบของเพิ่นใกล้ๆค่ะพี่น้อง งามๆค่ะ ท่านได้เก็บค่ะ คิดว่ารออีกสักพักหนึ่งอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นหอนจะติดค่ะ อัปเดตต้นข้าวโพดของ SAO UDON in SWISS ค่ะพี่น้อง กะสิได้กินอยู่ดอกค่ะ แล้วเบิ่งนะ กำลังติดฝักค่ะพี่น้อง ต้นกระเทียมฝรั่งจ้า กะกำลังงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงหนึ่งมันก็ถูกลูกลูกเห็บพายุลูกเห็บมันก็เลย ใบหักใบอิหยังค่ะ กะอันนี้กะ ต้องรอก่อนค่ะ ยังต้นน้อยอยู่ค่ะ อันนี้ถือว่ายังต้นน้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็ปลูกแบบว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง อันนี้ SAO UDON in SWISS เรียกว่ากะเพราแดงค่ะพี่น้อง ก็พอแก้ขัดได้อยู่ค่ะ เวลาเฮ็ดผัดเฮ็ดหยังก็ได้ก็พอใส่ได้อยู่ค่ะ ขึ้นฉ่ายของ SAO UDON in SWISS งามๆค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า ขึ้นช่ายก็คือกันค่ะ ส่วนผักชีลาวหรือเบิ่งพี่น้อง SAO UDON in SWISS บ่ทันได้เก็บค่ะ เก็บไปแค่พอกิน ผักชีลาวได้นี่พี่น้อง อวบคักงามคักบ่จ้า ก็ตาสะออนอยู่จ้า ต้นบวบฝรั่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่ใบดกค่ะ แล้วก็ต้นนี้เฮาเก็บไปสามลูกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ SAO UDON in SWISS ก็จะได้เก็บอีกสองลูกค่ะพี่น้อง ใบมันหนาค่ะ มองไม่เห็นค่ะ มาค่ะ มาซอย SAO UDON in SWISS เก็บบวบฝรั่งกันจ้า หน่วยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง สองหน่วยจ้า มื้อนี้ อันนี้ห้อยมันถูกลูกเห็บค่ะพี่น้อง น่าสงสารนี่ เห็นมาจากพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันบวบฝรั่งคือกันค่ะ แต่ว่านี่เป็นแบบกลมค่ะพี่น้อง โอ้ย อันบักใหญ่เลยจ้า พันกลมค่ะพี่น้อง หน่วยบักใหญ่จ้า ยังมีดอกอยู่ด้วยค่ะ อันนี้เพิ่งเก็บลูกแรกค่ะ ของต้นนี้จ้ะ คิดว่ากะจะดกคือกันกะสิเก็บได้หลายอยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นฟักทองด้วยค่ะพี่น้อง กะกำลังออกดอก กำลังติดลูกค่ะ จังใดกะมาลุ้นนำกันค่ะ ว่าเราจะได้จักลูกค่ะ ปีนี้ฟักทองค่ะ เป็นหน่วยอ่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะ มื้อนี้หลังจากปิดร้านขายข้าวแกงแล้ว SAO UDON in SWISS ก็ฟ้าวมาสวนค่ะพี่น้อง มาหดน้ำผักแล้วก็ดายหญ้าให้ผักเคลนิดนึงค่ะ แล้วก็มาเก็บซูเกตตี้ค่ะพี่น้อง ซูเกตตี้เนี่ยมื้อนี้มาเก็บได้สองสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง คือว่าแบบที่มันเป็นหน่วยยาวๆกับแบบที่มันเป็นหน่วย เป็นหน่วยกลมๆค่ะพี่น้อง อวบคักงามคักบ่ค่ะ SAO UDON in SWISS ก็ภูมิใจค่ะพี่น้อง ปลูกอิหยังกะพอได้เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้อง มือเย็นมือซุ่มดีอยู่ค่ะ อันนี้เฮาก็ประหยัดไปหลายเติบค่ะ ถึงแม้ว่าราคาในท้องตลาดมันสิบ่แพง แต่ว่าการที่เฮาปลูกเอง เฮาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่เฮาปลูกเอง เฮาก็มีความสุขทางใจค่ะพี่น้อง กินกะ กินได้อย่างเต็มที่ค่ะบ่คิดหน้าคิดหลังค่ะ เพราะว่าเราปลูกแบบปลูกแบบบ่อ่าใส่สารเคมีค่ะพี่น้อง ปุ๋ยเคมีเราก็บ่ได้ใส่ค่ะ หดแต่น้ำซื่อๆนี่แทบจะบ่ได้หดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกชุกค่ะพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง แวะมาสวนมาเก็บผักค่ะ แล้วก็มาดูความเรียบร้อยค่ะก็ได้ผักไปกินพอสมควรอยู่ค่ะ จั่งใดก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ